สวัสดีครับ ผมคุณแจ้นะครับ จากแจ้ Second Hand Channel ครับผม วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ลูกค้านะครับ ส่งสินค้ามาแลกมาเทิร์นที่ร้านนี่นะครับ นี่นะครับกล่องใหญ่เลยนะครับ นี่ครับผม นี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่ทั้งต่างจังหวัดและกรุงเทพนะครับผม ก็จะส่งมาขายนะครับ มาขายมาแลกมาเทิร์นนะครับ ที่ร้านนะครับ เพราะที่ร้านเนี่ยรับแลกรับเทิร์นนะครับ ให้ราคาสูงนะครับผม ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ก็จะส่วนมากก็ จะ ทัก inbox มาถามราคานะครับ ประเมินราคาก่อนว่า รุ่นนี้สภาพแบบนี้นะครับ ทางร้านรับซื้อเท่าไหร่ ถ้าทางร้านตอบราคาไปแล้วลูกค้า ถูกใจนะครับเขาก็จะส่งมาขอที่อยู่ฮะ ที่อยู่บ้านหรือที่อยู่ร้านนะครับ ก็ส่งมาขายที่ร้านนะครับอันนี้เราลองแกะดูนะครับ เพื่อนๆที่สนใจจะขายแลกเทิร์นก็สามารถสอบถาม รายละเอียดได้นะครับ ในแฟนเพจก็ได้นะครับ นี่ครับผมนี่ห่อมาอย่างดีนะครับ นี้นะฮะ นี่ครับ S10 Plus นะครับ ตัวนี้ นี่ครับผม S10 Plus นะครับ ส่งมาขายนะครับ ร้านแจ้ Second Hand นี่ ก็เปิดมานานแล้วนะครับผมลูกค้าก็จะส่งสินค้ามาขายมาแลกมาเทิร์นแบบนี้ครับ ทุกวัน นะครับ บางที มีรุ่นใหม่ๆเนี่ย ลูกค้าไปรูดบัตรมาหรือว่าไปผ่อน ใช้บัตรผ่อนเนี่ย ก็ส่งสินค้ามาขายที่ร้านนะครับ ก็คือง่ายๆ ผ่อนกับบัตรแล้วก็เอาสินค้ามาขายที่ร้านเพื่อที่จะ เอาเงินสดไปใช้นะครับ อันนี้นะครับนี่ฮะสภาพสวยนะครับ ส่งมานะครับ อันนี้ของจริงนะครับ ร้านนี้นะครับ รับแลกรับเทิร์นนะครับนี่ฮะไม่มีหน้าม้านะครับ ของจริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆติดตามเนี่ย ก็จะรู้นะครับผม ร้านแจ้ Second Hand นะครับผม เป็นสินค้ามือหนึ่งมือสองนะครับ ทางร้านรับหมดนะครับ อันนี้ก็อีกคนหนึ่งนะครับผม นี่ก็ลูกค้านะครับ จากปทุมธานีนะครับผม ส่งมา สอบถามราคาได้ครับผม อันนี้ถูกต้องนะครับเนี่ย มีสำเนาบัตรมีอะไรครบนะครับ นี่ฮะ ให้ดูเลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เป็น Oppo นะครับ นี่ ส่งมาขายมาแลกมาเทิร์นที่ร้านครับ ทุกวันนะครับ อันนี้ผม มา นำเสนอ บางส่วนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ติดตาม ช่อง JaeSecondhand Channel นะครับผม อันนี้ผมก็จะ มา บอกเพื่อนๆว่าที่ร้านเนี่ยมีรับแลกรับเทิร์นทางไปรษณีย์ เพื่อนๆบางคนคงงงเอ้ยมันมีด้วยเหรออะไรอย่างนี้ครับ มีนะครับที่ร้านนี้ JaeSecondhand ครับ ราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ ส่งมาขายได้นะครับ ที่นี่นะครับผม ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าส่งมาแล้วก็จะไม่ได้ตังค์นะครับผม เพราะว่าผมนี่ไม่มี ปัญหา ทางด้านการเงินนะครับ นี่ครับสองเครื่องเลยครับ ส่งมาขาย นี่ครับ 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 ลูกค้าจริงๆนะครับ ไม่ใช่หน้าม้านะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้นะครับ สินค้าบางชิ้นนะครับ ถ้ามีมูลค่าสูงนะครับ ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ย สามารถใช้ Lalamove เนี่ยส่งมาขายที่ร้านได้นะครับ อันนี้เป็น iPad นะครับผม iPad อันนี้ส่งมา เปลี่ยนนะครับผม ส่งมาเทิร์นเอารุ่นใหม่นะครับ ไม่ชอบรุ่นเก่านะครับ อันนี้ทางเราก็เปลี่ยน เทิร์นให้ครับ เพิ่มตังค์ นะครับ อันนี้ลูกค้าเพิ่มตังค์แล้วก็เปลี่ยนเอารุ่นใหม่ บอกรุ่นเก่าใช้ไม่ได้ นะครับ ทางร้านก็ รับแลกเทิร์นเปลี่ยน รับคืน เทิร์นเปลี่ยนเอารุ่นใหม่ รุ่นเก่าเอาไปแล้วไม่ชอบรับเทิร์นครับผม นี่ฮะ ลูกค้าบางท่านเนี่ย ไปขายที่อื่นหรือไปแลกเทิร์นที่อื่นเนี่ยเขาไม่รับนะครับ ถึงรับก็ได้ราคาถูกถูกมากนะครับ อันนี้เขาเป็นลูกค้าที่ร้านเราก็ ทางผมเนี่ยรับแลกรับเทิร์นนะครับ ซื้อไปแล้วไม่ชอบไม่ถูกใจนะครับ ที่ร้านก็รับแลกรับเทิร์นนะครับผม อันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ3กล่องได้นะครับผม นี่ครับ Oppo อันนี้ก็เดี๋ยว ทางผมเนี่ยก็เช็คสภาพสินค้าก่อนแล้วก็ประเมินราคานะครับ แล้วก็ จะทำการโอนเงินให้คุณลูกค้าครับที่ส่งมาขายนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับอยากจะขายสินค้านะครับ ทักถามนะครับในช่อง JaeSecondhand Channel หรือ แฟนเพจ JaeSecondhand นะครับ หรือไม่ก็ใน Shopee ก็ได้ครับผม JaeSecondhand นะครับ มีทุกช่องทางนะครับ มา สอบถามราคาได้นะครับ ถ้าถูกใจเนี่ยเพื่อนๆก็ส่งมาขายได้ ถ้ากทมเนี่ยก็สามารถ ส่ง Lalamove มาขายได้นะครับผมเช็คสินค้าผ่านแล้วผมโอนเงินให้เลยนะครับ วันนี้มานำเสนอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ